สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่ผม ArtRock Gamer นะครับ วันนี้ก็จะมาสอน วิธี เฮ้ย ไม่ใช่มาสอน นี่จะมารีวิวแอป แอปนี้ ต้องเกี่ยวกับ YouTube แน่ๆเลยนะฮะ ไปดูกันว่าแอปอะไร นี่เลย มันอ่านว่าอะไรไม่รู้ แต่ขออ่านว่า Awesome pop-up นะฮะ อ่านมั่ว มันเป็นแบบนี้นะครับ เป็น Awesome pop-up Video นะครับ เป็นโปรแกรม ดูวิดีโอแบบ pop-up ก็คือลอยอยู่บนหน้าจอของเรา ครับ สามารถดูไปด้วยใช้แอปอื่นไปด้วยนะฮะ อันนี้คือการตั้งค่าก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก ปรับสีปรับธีมอะไรพวกนี้ คือ แอปนี้นะครับจะใช้ได้แค่ 5 นาทีครับ ดูวิดีโอความยาวสูงสุดได้ 5 นาทีนะครับ เนี่ยถ้าใครอยากได้ ดูเกิน 5 นาที ดูแบบว่าดูหนังดูอะไรก็ได้นะครับ แบบต้องซื้อเอานะครับ โอเคครับ ถ้าใครไม่อยากซื้อก็ดูแค่ไม่ถึง 5 นาทีครับ ส่วนมากเพลงเนี่ย 3-4 นาทีนี่แหละ ถ้าฟังเพลงไม่เป็นไร เรามาลองดูนะครับ เข้ามาที่ YouTube นะครับ ขั้นแรก ก็หาเพลงครับผม เราได้เพลงมาแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้เปิดฟัง กดเนี่ย 3 จุดด้านหลังคลิปเนี่ย กดแชร์ แชร์ไปที่โปรแกรม ไหนล่ะ Awesome pop-up เนี่ย ก็จะเห็นไอ้สีชมพูนี่หมุน หมุนก็รอมันสักครู่ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเป็นวิดีโอ รอแป๊บ เราสามารถใช้แอปอื่นไปด้วยเลยก็ได้นะครับ แต่ก็รอมันก่อน เน็ตช้าครับ ขอไปด้วยเน็ตช้า เอาไม่มาสักทีเลยอ้าว โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็สามารถเคลื่อนย้ายขยายได้ นะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ มันก็สามารถสร้างเป็นแบบ เพลย์ลิสต์ได้นะฮะ เดี๋ยวขอเพลงใหม่ก่อน โอเค เราหาเพลงมาแล้ว แล้วก็ กดแชร์ไปเหมือนเดิม ก็รอมันโหลดอีกแป๊บ อันนี้มันจะไม่โหลดให้ดู เนี่ยมาแล้ว สามารถมันจะมีปุ่มใช่ไหม ปุ่มกดย้อนกลับไป มันก็จะกลับไปคลิปเมื่อกี้ นะ ก็กดไปอีกก็ กลับไปกลับมาเหมือนกัน นะฮะ ดีมากเลยครับแอปนี้ สามารถรีได้ เหมือน YouTube ปกตินะฮะ โอเคนะครับ ก็ต้องขอจบการรีวิวคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ต้องขอลาไปกันไปก่อนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ